คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาพบกับหนูจ๋าพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ทาง PG เขาเปิดให้เราเล่นเกม Mahjong Ways แล้วนะคะ หลังจากปิดปรับปรุงไปทีนี้เราก็จะลองมาเล่นดูซิว่าหลังจากที่เขาปรับปรุงไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง จะแตกไหมหรือยังไง มาดูกันค่ะ ไปค่ะ เช่นเคยค่ะ เรา bet ทีละน้อยๆก่อนเนาะ
可以看到你的牌了哦。
สไตล์หนูจ๋า ดูว่าจะเป็นยังไง หนูจะขอ bet แบบเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะคะ ใจร้อนค่ะ
东园一点红，
ไปค่ะ ได้อยู่ก็
二条，
มารัวๆอยู่
东园一点红，五条，二条，二条，
ได้อยู่นะ รัวๆเลยนะ แตกรัวๆไปเลยจ้า อ่ะ งั้นเพิ่ม bet กันหน่อย มา มันคง เรามีทุนเยอะวันนี้เราก็เพิ่ม bet ไปเลย 5 บาท
快点吧，我等的花都谢了。
<laughs> อ่ะ ไปค่ะ
八万，
ไป
二条，
อุ้ย มาค่ะ มาค่ะ มา ไปค่ะ
红中
ได้อยู่ค่ะ ตอนนี้หนูจะเปิดแบบ bet แบบ เทอร์โบอยู่นะคะ ไปค่ะ ไป เอ้ย ก็มาอยู่ ไปค่ะ มาดูสิ
二条，
เกมนี้จะเป็นยังไง
八万，
全中。
เอ้ย อุ้ย มาค่ะ ไปกันต่อค่ะ
八万，
ก็แตกอยู่นะ
二条，
แตกอยู่เรื่อยๆอยู่
八万，白板。
เกมนี้ปิดปรับปรุงไปสักพักเลยนะคะ แต่แบบพอกลับมาเล่นเราก็ยังแตกอยู่ เพราะว่าหนูเคยเล่นเกมนี้หลายครั้งแล้วก็แตกบ่อยมาก
东园五条，五条，
แต่ว่า คือไอตัวแดงๆเนี่ยเข้าใจว่ามันอารมณ์เหมือนเป็น scatter แหละ
五条，三筒，
อุ้ย ได้อยู่ ไป ไปค่ะ
三筒，
ที่เวลาหนูเดี๋ยวชอบ bet น้อยๆเนี่ย เพราะว่าบางเกมอ่ะ คือมันก็จะยังไม่ได้แตกแบบรัวๆๆๆๆเลย เราก็เลยแบบจะใช้สูตรของหนูจ๋าที่แบบว่า
筒，
bet ทีละน้อยๆ แล้วพอมันแบบแตกรัวๆ
东园一点红，
แล้วเราค่อยลองเพิ่ม bet ดูอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องแบบมาเสีย เพราะว่ากดแต่ละครั้งในการปั่นสล็อตแต่ละครั้งเนี่ย
筒，
มันก็จะมีแบบ เอ้ย
八万，
ปั่นแบบ 2-3 ทีกว่าแบบโบนัสจะเข้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นรอบๆมาเนี่ย
东园一点红，
เห็นไหมคะ
五条，
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะไปไปไปรัวๆไปค่ะ ดึงดึง
二条，
ไปได้อยู่ มารัวๆมา
二条，
เอ้ยเมื่อไหร่ตัวแบบโบนัสแตกจะมาสักทีเนี่ย มา
五条，二条，
อืม
三筒，
ยังคูณ5อยู่
东园一点红，
ยังคูณ 5 อยู่ คูณไป มา ได้อยู่ค่ะไปค่ะไปต่อค่ะ
二条，
ไปค่ะเออ ไปไป
东园一点红，
หนึ่ง มาอีกไหมมาอีกไหม
二条，
มาอีกไหม ยังไม่มายังไม่มา
二条，
มามามา
全中，
มามามา เออ
八万，
อืม มาดูกันค่ะว่า
哈哈，全中！
รอบนี้หนูจ๋าจะแตกกันไปเท่าไหร่นะคะ
五条，全中，三筒，
อืม ลืมเอาน้ำขึ้นมาอีกแล้ว
白板，哈哈，全中！
东园一点红，
八万，
五条，
มาได้อยู่ได้อยู่เอ๊ะทำไม scatter ไม่แตกเลยนะ แล้วเราต้องแบบปั่นแบบ
五条，
มา
二条，
มาเห็นไหมมันก็ยังแบบได้รัวๆอยู่นะ
东园一点红，
แต่ว่าตัวคูณมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากอ่ะเออเท่าที่ดูอ่ะ
两倍
อืม เนี่ยคือว่าได้ที่คือแบบมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็แบบก็ยังแตกเรื่อยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
二条，五条，
ไปค่ะ ไปค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
东园一点红，
八万，
มาได้อยู่
五条，三筒，
เอ้ยไปถึงคูณ5ไปไป
八万，
รัว
东园一点红，
ๆมันก็แตกมาเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ว่า scatter ยังไม่เข้าอาปั่นแบบธรรมดาก่อนหน่อยแล้วกันเผื่อแบบ scatter มันจะเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
八万，
二条，
อืม ไป เรามา auto spin กันซะหน่อยมา 30 ทีไปค่ะ ลองดูซิว่า auto spin จะเข้ากี่ครั้งนะคะ
2倍，
ไปค่ะ
3倍，
ได้อยู่ ได้อยู่ ไปไป มา 3ตัวสักทีสิ
东园一点红，
<laughs> ไปไปต่อ ได้อีกไหมได้อีกไหม
五条。
3倍，
มา
2倍，
东园一点红，
3倍，
มา
2倍，红中，
ไปค่ะ ยังเหลืออยู่อีก10กว่าที่ มันก็แตกมาเรื่อยๆอยู่นะ
东园一点红，
3倍，
สำหรับท่านผู้ชมที่แบบอยาก ที่รับชมคลิปหนูจ๋าอยากให้หนูจ๋าเล่นเกมไหนให้ดูนะคะ ก็ เม้นมาใต้คลิปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงหนูจ๋ามีโอกาสหนูจ๋าก็จะเข้าไปเล่นให้ดูว่า เอ้ย เล่นเกมนี้เป็นยังไง แตกดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจ๋าจะ เข้าไปเล่นให้ดูว่า เกมอื่นๆที่ท่านผู้ชมขอมาจะเป็นยังไง
东园一点红，
ไป เอ้ย ไปต่อ ไปต่อ คูณ5 ไม่ถึงคูณ5เฮ้ย จะมาไหม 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 นี่ปั่นมา นี่ยังไม่เข้า เอ้ย ข้ามไปแล้ว มา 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 เย้ย มาแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ตัวแดงมันมาแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ โอ้ ได้ free spin 10 ครั้งนะคะ ไปค่ะ ดูซิมันจะ spin อะไรให้เราบ้าง เราจะได้โบนัสจากการ free spin มาเท่าไหร่นะคะ ไปดูกัน
东园一点红，
4倍，2倍，
โอ้ยไม่เข้าเลยอ่ะ
五条，
4倍，
全中。
เอาเข้าหน่อยสิ คูณ10 คูณ10ไปเลย
2倍
เหลืออีก2ครั้งเอง โอ้ย ร้านสปินสุดท้ายแล้วไหนดูสิ โอ้ย total win หนูจ๋าได้อยู่ไปอยู่ที่ 20 บาท <laughs> ขำๆ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด auto spin auto spin ไป
五条，
auto spin เนี่ย ตั้งแต่กดมา ไม่เคยกดได้ไอตัวแดงเลยนะ
东园一点红，
ไอตัวที่โบนัสอะ แต่พอกด auto ปุ๊บ มาทันทีเห็นไหม พูดถึงก็มาแหละ จะมาไหมเนี่ย ไปค่ะไม่มานะคะ ไม่มานะแก
东园一点红，
โอเค
二条。
ได้อยู่
红中，
八万。
东园一点红。
ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เอ้ย บิ๊กวิงนูจ๋านะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ ไปค่ะ ไปไปได้มา135นะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ หมุนแบบสปินแบบธรรมดาก็ดีนะเหมือนกันนะคะ มันก็เข้าดีเหมือนกัน อุ้ยเราจะกดแรงไปเมื่อกี้ดี <laughs> มันก็เลยไม่เข้าเลย ต้องใจเย็นๆนะคะหนูจ๋า ไปไปไปจะแตกไม่แตก
东园一点红。
นะไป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 ต่อไปอีกไหม ยังไม่ถึง
二条。
เนาะมาไปต่อไม่ไหม เดี๋ยวจากหลังจากที่จบเกมนี้นะคะ ถ้าแบบไม่แตกหรือไม่อะไรอ่ะ
二条。
หนูจ๋าจะไปลองเล่นเกมอื่นให้ดูแล้ว เห็นว่าเกมนี้เขาเพิ่งจะแบบเปิดให้เล่นน่ะเนาะกับเพราะว่าปิดช่วงปิดปรับปรุงไปช่วงหนึ่งก็มาเล่นกันดูว่าแบบยังแตกดีอยู่ไหม
五条。
แต่ก่อนหน้านี้คือแบบก็แตกดีนะแล้วแต่ดวงด้วยอ่ะ คือช่วงที่แตกดีคือแบบก็แตกแบบเยอะเลยอ่ะ
东园一点红。
มาอูเบตมา มา ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ
二条。
ไปต่อ เราลอง auto spin อีกสัก10 ทีดูอะมาดูว่าจะเข้าไหมนะ ไป ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ อ่ะ จะสุดท้ายแล้วยังไม่เข้าเลยสักอัน ไม่เข้าเลยนะคะ สักอัน หนูจ๋าจะเบ็ดรัวๆแล้วนะตอนเนี้ย ให้เหลือสักประมาณแบบ700ไปเล่นเกมอื่นเนาะ แล้วแบบเราก็เห็นแล้วว่า เอ้ย มันแบบก็แตกได้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ต้อง
二条。
อาศัยดวงใครดวงมันนะคะ ว่าจะแบบแตกเยอะไหม แต่ว่ามันก็ได้มาเรื่อยๆอยู่ ก็ลองเข้ามาเล่นกันค่ะ กับ Mahjong Ways 2 Mahjong Ways 2
两倍
อ่ะ เราจะสรุป total กันที่700นะ ว่าแบบ เล่นไปแบบ10กว่านาทีนี่คือได้หรือเสียอะไรยังไงมา
两倍，两倍，
มาค่ะ ไปค่ะ เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ
两倍
ไป ไป
五条，
两倍
มันจะหมดไปเนี่ย พอหนูจ๋าบอกว่าจะแบบเอ้ยมันแตกเรื่อยๆเลยอ่ะ
东园一点红，
เอ้ย มี big bonus ไหม มี big bonus ไหม ยังไม่มี big bonus
二条，
两倍
ไปค่ะ ไปค่ะ ไป ไปต่อ ไปต่อ
筒，
เอ้ย ไปค่ะ ไปต่อ
东园一点红，
两倍
เป้าวันนี้ของเราถ้าถึง700เราจะพอแล้วเราจะไปดูเกมอื่นกันต่อนะคะ
五条，筒，
เนี่ยพอบอกจะไปเกมอื่นแม่ก็แตกดีจังเลย
东园五条，
<laughs> แตกดีหรือแตกดีอะ แตกดีจัง
五条，全中。
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เนี่ยท่านผู้ชมต้องดูให้จบคลิปนะ จริงๆ คือแบบว่าแบบมันจะมีแจ็คพอตมาเรื่อยๆอ่ะ
东园一点红，
两倍
二条，
两倍
โอ้โห
二条，
โอ้โห big bonus ไหม ได้อยู่
两倍
东园一点红，
มันก็แตกอยู่เรื่อยๆอยู่นะ เริ่มกันที่ bet น้อยๆนะคะท่านผู้ชม คือไม่ต้องแบบเยอะมาก
两倍
东园一点红，五条，
นะคะอยู่ กำลังจะกลับไปเท่าทุนแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> มา
五条，
เราดูซิว่าเราจะไปเท่าทุนกันได้ไหม เราจะไปเท่าทุนหรือว่าเราจะไปจบกันที่
东园一点红，东园一点红，
เราตั้งเป้าไว้ว่า
筒，
มา เอ้ย อู้เบ็ด อุ้ย มาค่ะ big win อีกแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ นี่ ได้กำไรมาแล้ว นั่งปั่นประมาณ10นาที ได้กำไรมา100บาท <laughs> มันก็แตกอยู่มาแล้ว เราลองแบบไปอีกนิดนึงนะท่านผู้ชม ได้อยู่ super mega win โอ้โห มาเลยค่ะ กำลังมากำลังแตกเลยค่ะ เราเอาเท่าทุนแล้วเราจะไปแล้วนะคะ เราจะไปเก็บโอ้ย
东园一点红，
สงสัยมันจะยังแตกดีอยู่ค่ะท่านผู้ชม ลองปั่นไปเรื่อยๆค่ะ
两倍，
อืม
两倍，
条，三筒，
ได้อยู่ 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 ไปค่ะ ไปค่ะ เออ ยังได้อยู่ เออ
两倍
หนูจ๋าจะคลิปนี้ขอบมาจองเวนะคะ ก็เท่าทุนไม่เสีย แล้วก็ไม่ได้90
东园一点红，
นาที แต่ถ้าสมมติว่าเล่นไปอีกก็อาจจะมีแตกนะคะ แต่หนูจ๋าอยากไปเล่นเกมอื่นแล้วอ่ะ เออ อ่ะ ได้มาเท่าไหร่
筒，
100
二条，
เนี่ยแตกดีจังเลยเนี่ย พอบอกว่าจะไปแล้วสงสัยอยากให้เราเล่นเกมนี้ไม่อยากให้เราเล่นไปเล่นเกมอื่นกันนะ
二条，
两倍
五条，
三倍
二条，
两倍白板，三倍
มาไหม มาไหม
二条，
两倍
มาไหม
三倍
เอ้ย
二条，
两倍
มา มา
东园一点红，
两倍
ไปค่ะ
两倍
二条，
เฮ้ย เฮ้ย มา มา มา
五条，
มา มา มาไหม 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 มา มา ที่1,000แล้วหนูจ๋าจะปิดคลิปแล้วนะคะ
二条，
อืม
五条，
<laughs>
二条，
จะปิดคลิปนี่ไม่ได้ปิดสักที แตกอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ มันก็ได้มาเรื่อยๆนะ
二条，
เนี่ย จากแบบลงไปแบบ700แล้วขึ้นมาแบบ1,000เงี้ย
二条，
ก็ได้อยู่
五条，
三倍白板，五倍
三筒，
两倍
三筒，
มา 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 แตกมา แตกมา แตกมา
五条，
两倍
อ่ะ แตกมา แตกมา
二条，
ได้ไหม ได้ไหม กดรัวๆสิ
五条，
เฮ้ย มันก็มาเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ
东园一点红，前奏。
มาค่ะ เอาละค่ะ ทางที่ว่านะคะ ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าเกมมาจองเวกลับมาครั้งนี้ ก็ยังคงแตกอยู่นะ แตกอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าแบบอาจจะต้องแบบใช้เวลาในการเบ็ดนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชม ถ้ายังไงก็เดี๋ยว
二条，
วันหลังหนู จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกว่ามันจะแตกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้หนูจ๋าจะต้องขอตัวไปเล่นเกมอื่นก่อนดีกว่า อยากเล่นเกมใหม่ดูบ้างแล้ว สำหรับมาจองเววันนี้
八万。
สวัสดีค่ะ
中原一点红，
2倍，
五条，
3倍。